ทำแท้งหรือว่าแท้งโดยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี การที่เราจะลดวิบากกรรมหรือว่าให้กรรมตรงนี้มันคลี่คลายได้อะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหมือนกับว่า ไปใส่บาตรครั้งเดียวแล้วจบ หรือว่าไปให้พระทำพิธีให้แล้วจบไม่ใช่นะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าจิตวิญญาณเขาอะจะยอมให้อภัยเราไหม และ จิตวิญญาณนั้นน่ะ จะสามารถ ไปได้เร็วแค่ไหน ถ้าสมมติว่าเรา อยากให้เขาไปจากเรา แล้วเราไปทำบุญให้ เพื่ออยากจะให้เขาไปเกิด ให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ดวงชะตาเขายังไม่ยังไปไม่ได้ เขาก็ยังต้องอยู่กับเรา เข้าใจปะ ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วอะแม่จะบอกนะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า พอเรามีการทำแท้งไปให้พระทำพิธีหรือว่าไปทำบุญไปไปบูชาพระสะดุ้งมารแล้วไปใส่บาตรหรือว่าไปถวายสังฆทาน หรือว่าสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่ที่ว่าวิญญาณของเด็ก คนนั้นน่ะเขาเขาจะถึงวาระที่เขาจะไป ทันทีไหมหรือว่าเขาจะต้องอยู่กี่ปีรู้เข้าใจปะ แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่ได้ทำบุญ แล้วบุญที่จะทำให้เขาได้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่การใส่บาตร มันต้องเป็นการเรียกว่าเหมือนกับถือศีลอะทำสมาธิอะแล้วถือศีล ทำสมาธิ ต้องทำให้ได้ มากพอสมควร แล้วก็การถือศีลก็คือเหมือนกับการที่เราต้องไปวัดถือศีลแปด แต่ถ้าเกิดเราไปวัดไม่ได้ เราก็ต้องตั้งใจในการถือศีลห้า เข้าใจปะถือศีลห้าเราก็ตั้งใจปฏิบัติอยู่กับบ้าน หรือแม้แต่การที่เราไม่ได้อย่างถ้าเรามีเวลาแล้วเราไม่มีโอกาสได้ไปวัด เราลองลองดูว่าเราจะปฏิบัติได้ไหม เคยไปถือศีลแปดไหมของลูกเคยไปไหม ไม่เคยเลย
ไม่เคย
เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้แม่ขอแนะนำว่า ควรจะถือศีลแปดให้กับเขานะ แม้แต่เราไม่ได้ไปวัด ลองทำอยู่กับบ้าน มีหนังสือสวดมนต์ไหม มีหนังสือสวดมนต์ไหม
มี
สวดมนต์เอ่อ
มีค่ะ
สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น แล้วก็ เอ่อ ไม่กินหลังเที่ยงวัน ลองฝึกดูที่ถ้าเราไม่ได้ไปวัด ลองฝึกดูสักสามวัน ลองทำให้เขาสักสามวันก่อน แล้วเดี๋ยวทักแชทมาหาแม่ว่าทำแล้วได้ไหม แล้วก็หลังจากสามวันแล้วจะต้องทำยังไงต่อ เพราะว่าเราไม่เคยเรียกว่าปฏิบัติทำสมาธิสวดมนต์หรือว่า ถือศีลแปดอะไรให้เขาเลยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้แม่ขอแนะนำว่า ลองถือศีลแปดดู ศีลห้าก็คือห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ เราอาราธนาศีลห้าตามหนังสือก็ได้นะ แล้วก็อาราธนาศีลศีลแปดไปด้วย ในหนังสือหรือว่า search ใน Google ก็ได้ว่าศีลแปดอะท่องยังไง แล้วข้อปฏิบัติคืออะไร ตรงนี้อาจารย์แม่จะบอกว่า ข้อปฏิบัติของศีลแปดก็คือว่า ก็เหมือนศีลห้าแต่ข้อข้อศีลห้าก็คือ สามารถมีมีเพศสัมพันธ์กับสามีได้แต่ศีลแปดไม่สามารถมีได้เข้าใจปะ แล้วก็ ข้อที่หกก็คือ ห้ามกินหลังเที่ยงวัน หลังจากเที่ยงวันเราก็ต้องกินน้ำหรือกินน้ำปานะกินน้ำกินกินนมได้ให้กินนมได้อย่างเงี้ยแต่ห้ามเคี้ยวอ่ะห้ามกินอะไรที่เคี้ยว อ่าแล้วก็พอ ห้ามแต่งหน้า ห้าม ร้องรำทำเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ห้ามนอนที่นอนสูงห้ามนอนฟูกต้องนอนพื้นราบ ที่นอนที่ที่นอนที่เป็นฟองน้ำได้แต่ต้องไม่สูงมากที่นอนเป็นฟองน้ำต้องสูงประมาณแค่เนี้ยถึงจะนอนได้ นะ ลองฝึกดูแล้วก็สวดมนต์ตอนเช้านั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็ทำวัดเย็น ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็นั่งสมาธิ ตอนกลางวันก็นั่งสมาธิลองทำดูแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับลูกที่เสียชีวิตไปแล้วที่เราเคยทำแท้งไป โดยโดยรู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็ดีอย่างเงี้ย ก็ให้บอกเขาว่าแม่ขอ ปฏิบัติทำสมาธิให้นะเดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะทำพิธีให้นะทำพิธีบอกเขาแล้วก็ให้ให้เขาเปิดทางแล้วก็เราขอปฏิบัติเท่านี้ทำเท่าที่เราทำได้ก่อนแต่ถ้าเกิดศีลแปดลองทำสักสามวันสองคืนก่อนและหลังจากนั้นก็คือทำสมาธิสวดมนต์ทุกวันอาจจะเป็นศีลห้าปกติให้ครบเก้าวัน นะทำให้ครบเก้าวัน แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเขา นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วจะบอกยังไงเดี๋ยวอาจารย์แม่จะนำนำพาให้ให้ให้บอกเขาแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามนั้นเก้าวันนะและหลังจากนั้นจะปฏิบัติกี่วันยังไงก็เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะ เข้าใจนะ
ค่ะ
เราขาดในการภาวนาการแผ่เมตตาให้กับเขา แล้วมันก็เลยทำให้เรามีอุปสรรค ที่แม่บอกว่าก็คือมีกรรมทำแท้งเนี่ยก็คือจริงๆเลยใช่ไหมจริงนะ
ค่ะ
ทำจริงๆแต่ว่าไม่ได้เจตนาหรือว่าเจตนา
มันก็มันก็เจตนาเนี่ยค่ะ
เจตนา มันก็เลยทำให้เรา
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่พอ
เออ มันก็เลยเป็นแบบว่าเป็นสิ่งที่มาเป็นอุปสรรคให้เราอย่างน้อยถ้าเกิดเราทำอ่ะทำแล้ว เขาเปิดทางให้เราทุกอย่างมันจะดีขึ้น วิบากกรรมในการทำแท้งเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นปัญหาเรื่องคู่ครอง แล้วก็เรื่องการเงินการงาน และจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ชีวิตทำให้เรารู้สึกแบบอะไรก็ไม่ดีเลยถ้าจังหวะที่แบบว่าช่วงจังหวะที่ดวงเราเปิดเขาก็จะไม่มาขวางเราได้เต็มไงแต่ถ้าเกิดจังหวะเหมือนดวงชะตาเราถูกปิดกั้นน่ะแล้วเขาก็เลยมามามาบดมาบดบัง ทำให้เรารู้สึกแบบว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็รู้สึกหดหู่ใจ แล้วมันเป็นช่วงที่แบบโควิดด้วย มันก็ถาโถมไปเลย ถ้าเกิดพอโควิดแล้วงานงานอะไรที่เราทำอยู่มันชะงักหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแย่ไปหมดเลย มันก็ยิ่งแย่แย่ลงไปใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ว ลองหันมาทำทำสมาธิและปฏิบัติ แล้วก็อยู่ในศีล ศีลห้าแล้วก็ศีลแปดศีลแปดสักสองคืน ลองทำดูสักสองสองวัน เรียกว่าสามวันสองคืน นะ และหลังจากนั้นก็เป็นปฏิบัติปกติ ถ้าในจังหวะที่แบบช่วงเวลาเนี้ยเราพักงานพอดีเราไม่ได้ไปทำงาน เราไม่ได้ไปออก ออกงานอะไรเงี้ย เราก็ปฏิบัติ ได้เลย และเดี๋ยวจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะ นะ สาธุนะลูก